ราน อุ้ย เท่ โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี ของเรานั่นเองเนาะ ก็จะมารีวิวโปเกมอนระดับ S นะคะที่เป็นตัวที่แบบน่าจะมานานแล้วนะสำหรับฮีทรานนะคะ ตัวฮีทรานเนาะ อ่า เป็นตัวนี้ ตัวธาตุไฟ น่าจะไฟเหล็กนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ นะอ่า ไฟเหล็กนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นั่นเองเนาะนี่เลยนะสำหรับฮีทานเนาะ ไอ ดี นี้นั่นเองนะ ก็ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับสกิลเอฟเฟกต์สกิลอะไรอย่างนี้นะเราจะไม่ได้อัพเยอะนะ เพราะว่าเขามีตัวหลักหรือแบบแต่ย่อยเนี่ยก็เอ็นดูเพชรนะ <laughs> เพชรเพชรเหลือน้อยมากนะฮะเดี๋ยวใช้ของเขาเดี๋ยวมันจะนี่นะฮะทุกคนก็มาเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันก็ธาตุเนี่ยจะเป็นไฟเหล็กนะฮะสำหรับธาตุเนาะแล้วก็นิสัยของมันก็คือจะเน้นไปทางป้องกันกายภาพนะฮะแล้วก็ damage special attack เนาะ damage โจมตีอ่าพิเศษนั่นเองนะสำหรับตัวนี้ค่าความสัมพันธ์เรามาดูกันเลยค่าความสัมพันธ์ช่องแรกเนี่ยจะเป็นแบบกายภาพแล้วก็โจมตีพิเศษเนาะอ่าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะก็จะมีตัวสติลลิกนะคะเบลดัมเนาะแล้วก็ระดับ A อีกหนึ่งตัวนะส่วนช่องที่สองนะคะเป็น เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งของเขาครบนะ อ่าครบหนึ่งช่องนั่นเองเนาะก็จะมีตัวตัวนี้นะคะตัวตะเกียงตัวนี้นะแล้วก็มีนกไฟนะคะมอนเทสนั่นเองนะหรือไฟเยอร์เนาะแล้วก็แม็กบี้นะฮะเพเนกินนั่นเอง ส่วนช่องที่สามช่องที่สามจะเป็น damage นะทุกคน ก็จะมีค้างคาวนะมิมิคิวตัวดาบนะแล้วก็เนียเซลนั่นเองนะช่องสุดท้ายจะเป็น damage reduction นะ ห้าเปอร์เซ็นต์มีแชมมินนั่นเองนะสำหรับค่าความสัมพันธ์ครบหนึ่งช่องก็บวก เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์นะมันบวกค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะสำหรับ status ตรงนี้เนาะบอกกันเลยว่าฮีทานเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือเป็นสายแท้งนะสายแท้งที่แบบถึกที่เก่งอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองเนาะก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะคนที่แบบเฮ้ยมีระดับ S พัดหมดแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้นะเออก็ให้คนที่แบบว่าอ่าผู้เล่นใหม่หรือเล่นยังแบบยังขาดตัวแท้งที่ยังหาไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยหาเศษหรือหาตัวเนี่ยมันไม่ได้จากตู้สุ่มปกตินะตู้สุ่มทั่วไปไม่มีนะสำหรับตัวนี้ระดับ S ตัวนี้เนาะคือฮีทานเนี่ยจะได้จากกิจกรรมนะฮะกิจกรรมการใช้เพชรซึ่งแบบเป็นกล่องกล่องเศษระดับ S ที่มีให้เลือกอะไรอย่างนี้ก็จะมีตัวฮีทานให้เลือกแบบบางครั้งบางอีเวนต์เนี่ยหรือบางกิจกรรมเนี่ยมันก็ไม่มีตัวนี้นะเออมันเป็นบางช่วงนะฮะทุกคนแล้วก็อาจจะมาในตู้ประมูลตู้ประมูลเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะบางทีอาจจะมีวนก็ได้นะฮะก็เป็นตู้ประมูลที่ตัว ตู้สุ่มระดับ S พัท อ่าก็จะมีเศษของตัวนี้มาด้วยนั่นเองนะ แต่นี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขาได้จากไหนนะ ทุกคนก็มามาดูที่อาวุธกันบ้าง อาวุธเนี่ยสีม่วงแล้วกันเนาะสีทองเนี่ยก็เอาไว้ใส่ S พัทดีกว่านะ ก็สีม่วงก็เน้นเป็นป้องกันเป็นบล็อกนะคะถ้าบล็อกเขาใส่ตัวนี้ไปนะ เป็นบล็อกก็ได้ หรือเป็นป้องกัน ป้องกันนี้เป็นป้องกันกายภาพกับป้องกันโจมตีพิเศษเนาะอ่า ตรงนี้หรือจะเน้นเป็นเลือดก็ได้นะคะ เป็นแอปเปิลตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเราลองใส่แอปเปิลก่อนละกันนะ เอาของตัวนี้มาใส่นะ ตัวอ่า Guzzlord ยืม Guzzlord มาใส่ก่อนแล้วกัน อ่า เดี๋ยวเผื่อแบบไปลอง skill มันจะได้นี่ขึ้นนะ จากสามหมื่นนิดๆนะ ขึ้นมาเป็นสี่หมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดนั่นเอง อยู่ที่สามดาวอยู่นะฮะทุกคน เดี๋ยวไปลองดูเอฟเฟกต์ skill กันนะคะสำหรับฮีทานตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับเอฟเฟกต์แต่ละ skill นั่นเองนะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เอาฮีทานนะคะลงสนามต่อสู้แล้วลงแบบเดี่ยวๆกันเนาะให้ไว้ดูเอฟเฟกต์ครบๆนะคะเรามาดู skill แรกก่อนนะคะ skill แรกเป็นธาตุไฟโจมตีแบบเดี่ยวนะคะ Special Attack เนาะหรือโจมตีพิเศษนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเป็นการเพิ่มนะคะพลังป้องกันนะให้กับตัวมันเองนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มโจมตีพิเศษอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn ด้วยนั่นเองนะ แล้วก็หากฮีทานเนี่ยไม่มีเกราะป้องกันนะคะมันก็จะสูญเสีย เอช พี นะ สิบเปอร์เซ็นต์และแปลงเป็นโล่เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ skill ของตัวนี้กันนะเป็นไงบ้างปึ๊บ เฮ้ย โดดทับนะฮะ มาดูที่ skill สองกันต่อ ถ้าแปลผิดเพี้ยนผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะทุกคน ก็เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวเหมือนกันนะฮะโจมตีพิเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะ skill นี้เนี่ยก็คือจะได้รับโล่นะฮะ โล่เหล็กแมกมานั่นเองนะ โล่เหล็กแมกมาจะเป็น buff ไม่สามารถลบล้างได้นะ เพิ่มอัตราการบล็อก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต้านทาน critical อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับโล่เหล็กแมกมา นี่มาดู นี่มีโล่เหล็กแมกมาเนี่ย โอ้โห เท่เหมือนกันนะเนี่ย มีโล่แบบป้องกันตรงนี้ด้วยนะฮะ คือต้านทาน critical หกสิบนะ แล้วก็บล็อกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน มาดูกด skill หนึ่งปึ๊บ โดดทับ โอ้โห คือถ้าใครแบบได้ตัวนี้มาแล้วก็ปั้นได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะทุกคนเป็นตัวที่แทงที่แบบเอ้ยเก่งเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นั่นเอง คือถ้าจะอัพดาวเนี่ยได้ตัวมาหนึ่งตัวแล้วจะอัพดาวก็ใช้เป็นดิโต้ได้นะฮะดิโต้ระดับ S เนาะหรือจะใช้เป็นเศษสีทองนะแปลงเป็นเศษของตัวมันเองแล้วก็อัพดาวได้นั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาดู ulti กันเลย ulti ของเจ้าตัวฮีทานเนี่ยก็คือเป็นการโจมตีทั้งหมดนะโจมตีทั้งหมดเนาะ Special Attack นะหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะเป็นการดักจับเป้าหมายหลักใน Magma Storm นะพายุนะคะพายุแมกมานั่นเองเนาะเป็นเวลาสองรอบนั่นเองนะพายุแมกมาเป็นเอฟเฟกต์นะควบคุมไม่สามารถใช้การโจมตีพื้นฐานได้นั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ulti ของฮีทราน อุ้ย เท่ โอ้โห วิเท่นะ อารมณ์เหมือนอันนั้นอีกละ ไอตัวอะไรนะ อ่า ตัว เอสพัทอะ ที่เป็นนั่นน่ะ ลืมชื่อมันละ <laughs> กาดอน เออ อารมณ์เหมือนกาดอนเลยนะคะทุกคนสำหรับ ulti ของมันนะ มากด ulti ใส่แล้วกัน ดูว่าจะหายหมดไหม นี่เท่นะ ฮีทราน โอ้โห ดู ปึ๊บ ระเบิด โอ้โห ภูเขาไฟระเบิดเลย เรียบร้อย ดีที่ใส่แบบอันนี้มานะ แอปเปิล มาลอง skill หนึ่งกันนะฮะ ปึ๊บ นี่ โอ้โห เท่นะ มันจะเป็นโล่นะฮะ โล่เอ่อแมกมาเนาะ โล่เหล็กแมกมานั่นเอง ป้องกันมันนะฮะ ถ้าอัพดีๆ ใส่พวก item สีม่วงเนี่ย คือป้องกันเอยเลือดหรือแอปเปิลแบบนี้ได้นะ เออ มันจะได้แบบยืนนานๆขึ้นนะ ถ้าใครแบบปั้นแล้ว เฮ้ย ไม่เห็นจะนี่เลยมันบางอะไรอย่างงี้ ก็ลองแบบปรับเปลี่ยน item ดูนะฮะ ก็คือใส่เป็นป้องกัน เน้นป้องกัน เน้นแบบเลือดแอปเปิลก็ได้นะ เวลาระหว่างการต่อสู้มันก็จะเด้งเลือดเพิ่มเรื่อยๆนั่นเอง กด skill หนึ่งไป นี่โล่เหล็กแมกมาเพิ่มเข้ามาแล้ว ปึ๊บ โดดทับ ไม่ลดเลยอะ <laughs> เออเก่งกล้าไม่ลดเลยนะ skill สองไป เฮ้ย skill สองเท่นะ skill หนึ่งไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะสำหรับ effect skill ของมันนะ skill สองถือว่าเท่นะฮะ กดใส่ไป เราจัดแบบทีมสามตัวลงสามตัวเนาะก็มีเป็นไฟหมดเลยนะฮะทุกคนเมกาลิซาดอนแล้วก็ไก่ไฟนะบาชาโมแล้วก็ตัวฮีทานนั่นเองนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างปึ๊บเนี่ย damage มันแรงนะสำหรับไก่ไฟนะฮะถ้าใครได้มาสายเติมเนี่ยได้มาก็ปั้นยาวๆได้นะฮะสำหรับไก่ไฟหรือตัวแท้งเนี่ยฮีทรานเนี่ยก็คือน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าได้มานะแต่ถ้าใครไม่ได้ก็ปั้นตัวอื่นๆไปก่อนได้นะฮะตัวแท้งที่แบบเป็นที่แบบหาเศษหรือหาตัวได้ตู้ทั่วไปก็คือตัวดาบนะตัวดาบก็เก่งกันนะสำหรับสายแท้งปึ๊บบอกเลยว่าเท่อะ ulti มันเท่มากนะฮะตอนที่มันแบบเป็นอ่าแมกมาเป็นลาวาพุ่งมานะเผาไฟนะสำหรับใครที่มีโปเกมอนระดับ S หรือ S Plus นะฮะตัวใหม่ๆเนาะที่พี่ยังไม่เคยรีวิวเนี่ยก็ทักแชทเพจมาได้นะคะลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยเนาะทักแชทมาได้เลยนะสำหรับตัวที่พี่ยังไม่เคยรีวิวอ่าเดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกันนะฮะก็จะมีอีกหนึ่งตัวที่มีคนขอมาที่เป็นแมวอ่ะแมวไฟอ่ะเออนี่ ulti โอ้โห สุดเท่ ระเบิดภูเขาไฟ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ อันนี้เมื่อกี้มันกดเดี่ยวๆเนี่ยคือหนึ่งหนึ่งคือไม่รอดนะ เพราะว่ามันไม่มี damage นะฮะทุกคน damage มันไม่มีนะฮะ ตัวนี้น่าจะหายแล้วนะ เฮ้ย เมกาลิซาดอนพ่นทีเดียวหายนะฮะ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับตัวฮีทรานนะฮะตัวสายแท้ง ที่น่าเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่หรือมือใหม่เหมือนกันนะคะ ถ้าได้มาก็ปั้นหรือถ้าใครไม่ได้ก็ ปั้นตัวอื่นๆไปก่อนก็ได้นะคะทุกคนก็ไม่ ต้องแบบซีเรียสอะไรมากมายนะ แต่ถ้าใครได้มาก็เป็นตัวแท้งที่ดีอีกตัวหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ก็ปั้นเล่นได้เลยนะฮะสำหรับฮีทรานนั่นเองนะ อ่าเดี๋ยวตัวอีกตัวหนึ่งที่พี่จะรีวิวอยากได้หรือแบบมีคนขอเข้ามานะ คือแมวไฟ เนี่ยแมวตัวนี้เห็นปะ อ่า ตัวนี้เนี่ย คือถ้าใครมีเนี่ยทักแชทเพจมาได้นะ ตัวนี้มีคนแบบอยากให้รีวิว แต่ว่าไม่มี ไอ ดี ที่แบบใครที่แบบส่งมาให้รีวิวเนาะ อ่า ถ้าใครมีรบกวนส่งมาได้นะคะทุกคน ก็มานี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวระดับ S นะฮะสายแท้งที่น่าปั้นน่าเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะก็คือฮีทรานนั่นเองเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ